การเทรด Forex ก็เหมือนการที่เราเทรดหุ้นเทรดคริปโตเคอเรนซีนะคะเพียงแต่ว่าสินค้าตัวนี้ก็คือคู่เงินที่จับคู่กัน อาจจะเป็นทองกับ ยู เอส ดี อี ยู อาร์ นะคะยูโรกับกับ ยู เอส ดี นะเราก็ทำกำไรจากส่วนต่างของคู่เงินนี้ในการซื้อและขายนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่ๆถ้าคุณเทรดด้วยตัวคุณเองก็เหมือนการเทรดหุ้น แต่ถ้าคุณไปฝากเขาเทรดโดยมีคนบอกว่าเอาเงินมาฝากเขานะ คุณจะได้กำไรต่อเดือนเดือนละสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่นะคะ เพราะมันมีความเป็นไปได้ยากมากที่คุณจะเทรดทำกำไรหรือว่า master ค่ะ จะเทรดทำกำไรทุกวันหรือทุกเดือนเดือนละสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาแบ่งกำไรกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นการหลอกเอาเงินคุณ ช่วงแรกอาจจะจ่ายให้คุณได้จริง แต่เดือนที่สองเดือนที่สามมันก็จะมีเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า พอถึงจุดหนึ่งที่มันไม่สามารถหาคนใหม่ได้แล้วนะคะ เงินก็จะหายไป อันนี้ก็คือการหลอกลวงเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนชวนคุณเทรด Forex แล้วเขาบอกว่าเขาสามารถเทรดให้คุณทำกำไรแค่เอาเงินมาฝากเขานะคะ ให้ตั้งคำถามก่อนว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคะ เพราะจริงๆแล้วอย่าง Genio เราเนี่ยเราสอนคุณให้มี mindset มีการบริหารความเสี่ยง การวิเคราะห์กราฟนะ โดยใช้เครื่องมือของเราในการเทรด คุณสามารถทำกำไรได้เองโดยที่ไม่ต้องไปฝากใครเทรด เพราะฉะนั้นยืนยันนะคะ Forex ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่ๆนะคะ แต่ว่ามันมีช่องว่างนะคะที่คนใช้ Forex ไปในการหลอกลวง ดังนั้นเราต้องเทรดเอง ทำกำไรได้เอง เรียนรู้ได้เองนะคะ ไม่ต้องไปฝากใครเทรด แล้วก็อย่าเชื่อ ถ้ามีคนบอกคุณว่าคุณสามารถได้เงินโดยที่นั่งอยู่เฉยๆ นอนอยู่เฉยๆ เขาเทรดให้แล้วกำไรมาให้คุณนะคะ มันจะหายซะมากกว่า